ครับ วันนี้ก็มาเที่ยวชมสวนที่แพร่อำเภอสองนะครับ เป็นสวนของคุณพี่บรรจบ ซึ่งใช้อะมิโน BP RD 251ฉีดพ่นดูแลนะครับ สวนทุเรียนที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็ ต้นก็ขนาด2 ปีครับ ที่นี้ก็เป็นดินทราย ดินล้วนผสมทราย แกก็จะให้น้ำแบบ คัน สูบลาดเป็นล็อก น้ำซึมง่ายครับ ให้ปุ๊บพอหยุดให้น้ำเขาก็จะแห้ง ต้นทุเรียนขนาด2 ปีครับดูแลด้วยอะมิโน BP RD 251ที่จังหวัดแพร่อำเภอ2นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็11 ไร่นะครับอันเก11 ไร่
แตกใบ
ครับ ทุเรียนกำลังรากกำลังเดินกำลังกินอาหาร ยอดออกสะพรั่งแสดงว่ารากเดิน แล้วก็ กินอาหารครับ แกก็จะใช้เป็นพวก ตัดหญ้าแล้วก็เอาหญ้ามาคุมโคลนนะครับ ให้ปุ๋ยไปในตัว แล้วก็คุมความชื้น ในหน้าดินด้วย ส่วนนี้ก็จะมีกล้วยไข่เป็นพี่เลี้ยงเนาะ ครับนี่ครับต้นทุเรียนอายุ2 ปีที่จังหวัดแพร่ สวนของคุณพี่บรรจบ แกก็ได้ใช้อะมิโน BP RD 251ฉีดพ่นดูแลนะครับ
คนแก่ปลูกคนแก่เก่ง เด็กรุ่นใหม่สู้ไม่ได้ คนแก่เขาปลูกใต้ต้นไม้ใช่ไหมพอปลูก เขาก็ให้ ใช่ไหมแล้วก็ให้ปุ๋ยอะไรพวกเด็กรุ่นใหม่ปลูกเนี่ย ปลูกเอาเลยปลูก
ครับอะมิโน BP RD 251ครับ ดูแลต้นทุเรียน รากเดินยอด ออก
ไม่ได้
กินเนี่ยเก็บลูกแดงๆนะ
เนี่ยแดงๆแกกินนะครับ
สดๆจากสวน
ร้อน
อืม
ครับเรื่องชิมครับ
อืม ครับ
ไม่ได้ฉีดสาร
อืม
ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเพราะผมทำ ไม่เน้นทางธุรกิจ
เออใช่ใช่
ว่าคนเรากินได้เขากินได้มันลูกหลานกินไม่ต้องกลัวเป็นไรคนป่วย
ใช่
ผมไม่เน้นทางธุรกิจ
อืม
ต้องมีจรรยาบรรณของอาชีพของเราครับไม่ทำบาปเยอะ
เออ
อันนี้เก็บได้ไหมคะ
ครับทำได้แล้ว นี่ มีรุ่นนี้ก็แล้ว
เนี่ยเก็บเชิด
เริ่มออกไปแล้วนี่
เก็บใส่กระเป๋าไป
ครับให้ออกชุดนี้อีกรอบนึง
เชิดนี่นี่แดงๆนี่